นที Happytrip มาแล้วครับ สวัสดีค่ะ วันนี้ที
สวัสดีครับ
Happytrip นะคะ
อยู่ที่
ประเทศที่ อยู่ที่
มองช้าง
อยู่ที่โบช้าง
อ่า อยู่วันนี้นะคะน้องนที Happytrip เนาะเราอยู่ที่มองช้างคาเฟ่ค่ะ เดี๋ยวตามน้องนทีเข้าไปเลย เพราะว่าน้องนทีอยากเข้ามากแล้ว ที่เข้าทางนี้ครับ มี เอ ที วี ด้วยอ่ะ
นั่นคือรถ เอ ที วี
อ่า นี่เจอทางเข้าแล้ว มา อ่า
ครอบครัวคนไทยไม่ต้องซื้อตั๋วเป็นตู้บริจาคแค่นั้นเอง
ครับผม อ่า แล้วรอมานี้ สแกนค่าอาหารช้าง ค่ายาให้พี่ช้างเสร็จเดี๋ยวเราก็จะไปดูกัน ขอบคุณนะ
ครับ
อ่ะนาทีถือลูก อันนี้น้องนาทีเขาก็ซื้อกล้วยเข้าไปให้ช้างนะคะ เออ
หมาม่า
น้องน้องนาทีถือไหวไหม
เพราะว่าเข้าไปแล้วจะเจอช้างจุดแรกเลยเขาบอกตอนนี้น้องนาทีก็หิ้วเข้าไปแล้ว
มาเอาแว่นฝากพ่อไว้ก่อน เลย
เหมือนเมื่อกี้นะคะ ทางเข้า ทางเข้ามาเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นชาวต่างชาติจะต้องเสียค่าบริการ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นคนไทยนะคะ ก็จะไม่มีค่าเข้า แต่เขาก็จะให้บริจาคนะคะ ก็แล้วแต่เราจะบริจาคเลย
จะไหมคะ
ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code บริจาคได้ด้วย เมื่อกี้คุณแม่ก็สแกนไปเนาะ เพราะว่าไม่ได้ ไม่ได้อ่า
กลับไปวะ
ไม่ได้พก เงินมานะคะ อันนี้เดี๋ยวพาน้องนาทีเดินเข้าไปข้างใน บริเวณรอบๆเขาก็เหมือนแบบนาทีเนี่ยเดินมาทางนี้ลูก
ไม่เห็นเลย
เขาก็จะมีจุดแบบมีสัตว์มีอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ ให้ชมว่าเนี่ยเข้ามาแล้วเจอตัวอะไรเลยน่ะชะนีไทยมือขาว นาทีเห็นบ้านได้อยู่บนบ้านน่ะ
เฮ้ย
อยู่ข้างบนนู่น
นู่นข้างบนนะลูกข้างบนเนอะ นี่ทั้งนี้
นี่นาทีมองเห็นเปล่า
นี่ไง
นะคะ
ชะนี
เห็นไหม นาทีเห็นไหมครับ
อืมแต่ว่าหนูเข้าหนูอยู่ดี
เออ น้องนาทีเดินไปแล้ว น้องนาทีเขาจะไปหาพี่
ดาวหนูยื่นเข้าไปนะ
น้องนาทีเขาอยากไปหาพี่ช้างแล้ว
อ๋อใช่ชะนีดาวยื่นเข้าไปไม่ได้ไง
อู้มีกระรอกด้วยครับนาที
มาลอก
ไหนขอลองดูสิ
<laughs> รอบข้างก็ดูธรรมชาตินะคะ
โน่นี่ไง
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวพาน้องนาทีเดิน
นี่ไงกระรอก
กระโหลกมะพร้าว
มีกระรอกด้วยครับ
ร่มรื่นมากเลยนาที
มีกระรอกด้วยใช่ไหม
กระโหลกมะพร้าว
โอ้ใช่หรอ
กระโหลกมะพร้าว
<laughs>
ดูซิตัวใหญ่ไหม เหรอ
กระโหลกมะพร้าว
ครับ
กระรอกกินมะพร้าวกระรอก
กระรอกกินมะพร้าวปาน้องนาที
กระรอกอยู่ในมะพร้าวไง
น้องนาทีเดินระวังนะ โอเค นี่นะคะก็ เป็นจุดที่จะเข้าไปข้างใน
รอก่อน
ก็เป็นแบบธรรมชาติเลย
จับมือ จับมือไว้ค่ะ
นี่นะน้องนาทีจับมือไหมครับ น้องนาทีจะจับมือแบบนี้เข้าไปแล้วเนาะ เมื่อกี้กล้วยที่น้องนาทีซื้อมานะคะก็เขาก็จะแบบเหมือนแบบอยากให้เราซื้อกล้วยให้ช้างเนาะ
ไปครับ
กระเช้าละหนึ่งร้อยบาทนะคะ เราจะไม่ซื้อก็ได้นะ แต่อันนี้เดี๋ยวจะให้น้องนาทีเอาไปให้ช้างก็เลย เออ คุณแม่ก็เลยซื้อเข้ามา ไป ค่อยๆเดิน
หลับอยู่
อ่ะ ตอนนี้ป๊าป๊าขอไปเข้าห้องน้ำนะคะ เรากำลังรอป๊าป๊าอยู่ น้องนาทีก็มาเห็น มาเห็นเสือเห็นแมว ตัวอะไรอ่ะลูกนาที
แมว
แมวอะไรอ่ะครับ
แมวดีอะ
แมวอะไรอ่ะ
แมวดีเลีย
เหรอ
แมวอะไรเลีย
นี่กำลังนอนหลับอยู่เลย มันทำอะไรอยู่อ่ะลูก
มันนอนหลับอยู่ไม่ใช่เสือ
ฮะ อะไรนะ
ไม่ใช่เสือ
ไม่ใช่เสือใช่ไหม
ไม่ใช่เสือ
อ๋อ แล้วเป็นตัวอะไรล่ะ
น้องนาทีดูตัวอะไรครับลูก
อ๋อ ทีมาเห็นสัตว์แล้วตรงนี้
ตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยนี่มันตัวอะไรนะแม่
โซโซ่ไม่นอนออกมา
อะไรนะ
โซโซ่ไม่นอนออกอะ
อ๋อ ไม่ยอมออกมา
โอ้ นี่มันคือตัวอะไรนะลูก แมวแมวดาว
แมวดาวเหรอครับ
มาดีอะเมเลีย
แมวดาวแมวดาวแมวดาวตัวใหญ่นี่
โอ
คือเม้เลีย
ไง
แมวเลีย
โอ้โหน่าเลี้ยงมากเลยลูก
มันแมวเยอะมาก
เอาไปเลี้ยงสักตัวไหม
มันน่าเลี้ยงมากเลยลูก น่าเลี้ยงไหมครับ
เสียงอะไร
เสียงอะไรเดี๋ยวเราเดินไปดูกัน น้องระวังล้มนะนั่นไงเราเจอพี่ช้างเลย
ไอ้เสียไอ้
โอ้มีช้างด้วยอ่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวเราไปให้อาหารกันก่อนให้อาหารเสร็จแล้วเดี๋ยว
โอ้โห เจอพี่ช้างแล้
เราจะมาขี่กัน
ว เย้ไหนเย่ๆก่อน เย้
กูจะกูจะ
นาทีเขาเจอพี่ช้างแล้วนะคะตอนนี้
กูจาง
เดี๋ยวให้
เอาเดี๋ยวพ่อเอากล้วยให้พี่ช้างก่อน
นาทีครับ
พี่พี่ช้าง
นาทีมานี่เร็ว
พี่ช้างเหรอที
นี่เราเข้ามาข้างในแล้วนาทีเจอช้างแล้วนะคะ
ที
เขาดีใจมากเลย นาทีชอบพี่ช้างมาก
เขาให้ อยากเขาให้
<laughs> นาทีไม่ต้องกลัวครับ ตอนนี้น้องนาทีก็กำลังจะให้อาหาร
กลัวจ้า
น้องช้างเป็นแผลลูก
ช้างนะคะ อันนี้พี่ช้างเขาเป็นแผล ตรงนั้นก็มีขี่ช้างด้วย นู่น เดี๋ยวพานาทีขึ้นไปขี่ช้างกัน เดี๋ยวให้น้องให้อาหารช้างให้เสร็จก่อน นาทีป้อนเอากล้วยป้อนพี่ช้างเลยลูก
ไม่ใช่กล้วยปอนทีไม่ปอน
ทีทีป้อนไหมทีป้อนไหม
ที
พ่อปอน
พ่อป้อน พ่อป้อนโอ้ยน้องนาทีเข้าเข้ากล้าเข้า
อ๋อ
เอาเร็วเอาแล้ว
ใกล้ด้วย
อ๋อจะขี่พี่ช้างกัน
โอเค เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปตรงนั้น เดี๋ยว
ตามพี่ช้างเลย
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปขี่พี่ช้างกัน
ตามพี่ช้างกันเดี๋ยว
น้องพี่มานี่เร็ว
ลงไปชัก
รถพี่
นี
เลย
ช้างกันเล่ย
นาทีก็เจอช้างแล้วนะคะ
ว้าวนี่ตัวนี้สวยมากเลยแม่งายาวเลยเห็นไหม
โอ้พอดีแล้วก็เดี๋ยว
ตัวนี้สวยมาก
อยากขี่ตัวนี้อ่ะ
เดี๋ยวนาทีขี่ช้างนะ
ตัวนี้ นี่ลายสวย
ใช่
โอ
จังเล้ย
สวยมากไหมลูก
ลายสวยจังเลยว้า
โอ้ พี่ช้างลายสวยจัง
ว
นาทีหลบก่อน
เลย
ลบพี่ช้างก่อนลบ
<laughs>
มา เดี๋ยวนาทีจะขี่พี่ช้างใช่ไหมอ่ะแล้วดิ
เดี๋ยวให้พี่ช้างเอากล้วยให้พี่ช้างก่อนกล้วยให้พี่ช้างก่อน
โอ้โห กดช้างกดช้าง
<laughs> นี่นะคะโอ้สวยมาก
อ่ะพี่ช้างอ่ะ
นาทีป้อนกล้วยช้างแล้ว
ช้าง
เฮ้ย เราขึ้นแล้วเราต้อง อันนี้ต้องซื้อ ซื้อตั๋วขึ้นตรงไหนนะคะ
เลยนะคะ
อ๋อซื้อตั๋วขึ้นตรงนู้น
อ่ะไปเดี๋ยวแม่จะไปซื้อให้
จับจับงาพี่ช้างหน่อยพี่ช้าง
<laughs> เอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยได้แล้ว
เดี๋ยวกล้วยให้พี่ช้างหมดเลยเนาะ
ลบไปช้างก่อน
ให้พี่ช้างหมดเลยเนาะ อ่ะพี่ช้างอ่ะ
นาทีไม่กลัวเลยอะลูก
หมดแล
เดี๋ยวแม่ไปซื้อ เดี๋ยวแม่ไปซื้อตั๋วให้
้วตบมือ
เก่งมาก
ตบ
โอเค you go up there
สนุก
อ่ะตอนนี้แม่มีก็ซื้อตั๋วมาแล้วนะคะ
จังเลยนะ
ถ้าเกิดเราจะนั่งช้างผู้ใหญ่สามร้อยบาท แล้วก็เด็กร้อยห้าสิบ ตอนนี้น้องนาทีรอช้างก่อนนะ
น้องทีรอช้างก่อนนะครับ
นาทีรออะไรครับ
ตอนนี้น้องนาทีรอขึ้นช้างครับรอใจจดใจจ่อเลยนะ
เชิญนะครับ
อ่าเชิญเลย
มารอตรงนี้ลูก
ที่มารอตรงนี้รอคิว
เนี่ย
นี่นะ
ตรงนี้เลย
ที่ขี่น้องตัวเล็กเลย
เฮ้ย น่ารักจัง
ที่ขี่น้องตัวเล็กเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะขึ้นไปก่อน
พี่คิดนกตัวเล็กนะ
ใช่นาทีขี่น้องตัวเล็กเลย
แต่มันไม่มีคางมันเลยลุก
มันไม่มีคางอ่ะลูก
ใช่แล้ว
นี่เดี๋ยวเราจะขึ้นตัวนี้น่ารักมากเลย
แต่มันมีคางมันเลยลุก
นาทีขี่น้องตัวเล็กเลยครับ
นี่เราอยู่บนหลังช้างแล้วนะคะ
พี่ช้างก่อน
ใช่ไหมครับ
น้องตัวเล็กน่ารักมาก
นาทีเกาะไว้สองมือครับ ช้างตัวเล็กน่ารักมาก
บ๊ายบาย
โอเค
กลัวไหมนี่กลัวไหม
กลัวเปล่า พี่ก็ถามกลัวเปล่า อันนี้เราอยู่กับพี่ควานช้างนะคะ
ไม่กลัวนะ
นี่ เรากำลังจะไปกันแล้ว
พาอาบน้ำ เดี๋ยวพาอาบน้ำ
ไหน
เดี๋ยวพี่เขาจะพาหนูนั่งพี่ช้างไปเที่ยว
ไปช่วงไหน
ไปเที่ยวไหนกันดี
เที่ยว
ตอนนี้เราอยู่บนหลังเอ่อหลังช้างแล้วนะคะ
พี่ช้างไปดำนา
แล้วก็พี่ควานเขาก็จะพาเราขับไป เออไม่ใช่ขับสินั่งไป
จ้าพี่ช้างไปแล้ว
<laughs> นั่งไปรอบๆ น้องนาทีเกาะไว้นะลูก
ช้างไปแล้ว
พี่ช้างไปแล้ว นาทีชอบไหม
ช้างไปนาทีกวางมีกวางด้วยนาที
โอ้ มีควางด้วยนาที
นอนอยู่นานๆนอนอยู่นานๆ
ไหน อืม ใช่ไหม
และ
โอ้น้องนาทีเกาะไว้สองมือด้วยนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปแล้วนะคะ
ดะ
นี่เราอยู่บนหลังช้างกันแล้ว
พี่ช้างไปดำน้ำกัน
ช้างตัวนี้ชื่ออะไรล่ะคะพี่
กระถิน
กระถิน นี่เราอยู่บนพายกระถิน
พี่ช้างไปดำน้ำกัน
พายกระถินค่ะเจอเนี่ยเจอเจอพี่ช้างด้วยส่วนกัน
พี่ช้างไปดำน้ำกั น พี่ช้างไปดำน้ำกันอันนี้คืออะไร
อันนี้คือควายไง
ควายช้าง
กระบือกระบือ
ช้า งและเก้าช้าง
ใช่ไหม
ตอนนี้น้องนาทีมาทางนี้แล้วนะครับ
บอกพี่ช้างไปก่อนนะ
เราก็อยู่บนหลังช้างเรียบร้อยแล้วกับน้องนาทีนะคะ แล้วก็พายกระถินแล้วก็พี่ควาน
อันนี้คืออะไร
พี่ควานช้าง
ควาย
<laughs> นาทีก็เห็นควายด้วยนะคะ
ไม่ใช่ นอนอยู่ตั้งนาน
นี่ ไหนอันนี้คือรอบมองช้างนะคะ คาเฟ่ช้างเนาะที่จังหวัดชลบุรี ถ้าเกิดว่าใครว่างๆนะคะ ปิดเทอมแล้วเนาะก็พาน้องๆหนูๆมาเที่ยวกันได้นะคะ
น้องช้างไปดำน้ำกัน
พี่เปิดทุกวันปะคะที่นี่
เปิดทุกวัน
เปิดทุกวันเลยนะคะ
อันนี้คืออะไรเนี่ย
มาเที่ยวกันได้เล
ควาย
ย อะไรลูก
ควายไอ้ลูก
เห็นไหม
เห็นไหม
เห็นควายไหม
พี่ตัวเบลอเลย
โอ้ตัวเบลเริ่มเลยนะคะ
บาย
บ๊ายบายนาทีเขา
จ้าจ้าจ้า
บายบายอยู่บนพี่
ก็เห็น
พี่อยู่บน
นี่น้องช้าง น้องช้างกินแตงโมด้วยอ่ะ
ที่น้องช้างกินแตงโม
ใช่
น้องช้างมันมีอะไร
น้องช้างกินแตงโมเหรอ ตอนนี้เรากำลังจะ
นี่น้องช้างกินแตงโม
ขี่น้องช้างไปกันแล้ว
พี่น้องช้างไปเลย พี่ช้างไปแล้วตบมือตบ้มือ
ไปไหนจ๊ะ พี่ช้างไปแล วตบมือ โอ้โห เก่งมากเลยนาท
ช้างเดินมาเลย
ี นาที บ๊ายบายป้าป้าหน่อย
บ๊ายบายค่ะค่ะ
เดี๋ยวทีลงน้ำก่อนนะ
พี่ลงน้ำก่อนนะ
ครับ
แต่พี่ลงน้ำก่อนนะ
ครับ เดี๋ยวทีลงน้ำก่อนนะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยเดี๋ยวพี่ลงน้ำก่อนนะครับ
<laughs>
กลัวไหมเนี่ย
กลัว
กลัวไหม
ไม่กลัวไม่กลัว
กลัวไหม
ไม่กลัวใช่ไหม
ไม่กลัว ไม่กลัว
ว้า
แน่นะ
ว
แน่นะ
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่เขาจะพาหนูลงไปแล้วนะ
เป็ดเป็ดเป็ด
นี่นะคะ เราก็กำลังจะลงไปเนาะ นี่เป็นพี่ควานอ่ะ
ลงไปแล้วพี่ช้างไปแล้วนาทีพี่ช้าง
เราต้องจับนาทีไว้ให้ดี ตอนนี้
ตอนนี้น้องนาทีขี่ช้างกันลงน้ำแล้ว น้องทีขี่ช้างลงน้ำไปแล้ว ตอนนี้น้องทีจะลุยน้ำกับพี่ช้างไปแล้วนะครับ น้องทีจะลุยน้ำกับพี่ช้างไปแล้ว นี่ไงไปนู่นละ <laughs> ป๊าป๊าลงไปไม่ได้เพราะป๊าขี่ไม่ได้ ขี่ได้ตัวหนึ่งก็จะได้ขี่ได้สองคนนะครับ
ไปเลย
เป็นเนินนะคะ เรากำลังพาน้องนาทีลงน้ำไปกับพี่ช้างแล้ว
นี่ลงก่อนเลยนะไปกับพี่ช้าง
นี่ ว้าว ดีมากเลย อันนี้เป็นคาเฟ่นะคะ เฮ้ย พี่ช้างเล่นน้ำด้วยอ่ะนาทีน่ารักมากเลยอ่ะกระถิน
พี่ช้างกินน้ำแล้วพี่ช้างกินน้ำแล้ว
พี่ช้างกินน้ำแล้วนาที
พี่ช้าง
นี่น่ารักมาก เฮ้ย น้องนาทีก็นั่งช้างนะคะ
เสียงดังมาก
อันนี้เราอยู่บนหลังช้างกัน
พี่ช้างกินน้ำแล้ว
พี่ช้างก็กินน้ำแล้ว น่ารักมากเลย อันนี้เป็นบริการ เป็นบริเวณโดยรอบนะคะ
เจอเป็ดด้วย
นี่ นู่น เห็นน้องนาทีด้วย นาทีเราอยู่บนช้างกันใช่ไหมครับ
ปลา
หืม
ปลา
แล้วเราก็มีเป็ดด้วยนาที
เป็ดด้วยมีปลาด้วย
มีเป็ดด้วย มีปลาด้วย โอ้โห ตอนนี้พี่ช้างพาเราลงน้ำแล้วใช่ไหม
พี่ช้างพาเราลงน้ำไปเอาหาแตงโมกัน
โอ้ ไปอาหารแตงโมกัน นี่นะคะ คุณแม่ก็อยู่กับน้องนาที บนหลังช้างเหมือนเดิม ถ้าเกิดใครมาก็มานั่งช้างชมวิวกันได้นะคะ ตอนนี้ก็ช่วงเที่ยงเนาะ แดดร้อนหน่อยน้องนาทีไม่ยอมใส่หมวกด้วย
หนูจะไปไหน
เอ๊ะ หนูจะไปไหนครับ
หนูจะไปไหนหนูจะไปไหน
นี่
หนูจะไปไหน
บรรยากาศโดยรอบก็ประมาณนี้เลย นี่ เอ้ย กระถินพ่นน้ำด้วย <laughs> กระถินพ่นน้ำด้วย กระถิน โอ้ย นาทีนั่งดีๆนะลูก กระถินไหวปะเนี่ย กระถินไหวไหม กระถินหนักนาทีหรือเปล่า น่ารักนะคะ
ไม่กลัว
ช้างก็น่ารัก พี่ควานก็น่ารักด้วยนะคะ
มันไม่กัดหรอกลูก
เออ มันไม่กัดหรอกลูก ใช่ไหม
น่ารัก
น่ารัก นาทีบอกน่ารักนะคะ
พี่จะผัด
น่ารักมากเลยอ่ะ นี่อ่ะ ลองนาที นาทีนั่งดีๆลูกเห็นไหมช้างเต็มเลยนู่นไง
ตัวจ้า
ครับ นี่เราอยู่บนหลังช้าง <laughs> น่ารักมากนี่บริเวณรอบๆก็มีช้างเต็มเลยนะคะ
แต่มันไม่มีแต่ฟางมันเลย
นี่ไงนาทีพี่ช้างตัวใหญ่เลย พี่ช้างตัวใหญ่มาก บ๊ายบาย
พี่ช้างทำอะไรพี่ช้างทำอะไร
นี่ พี่ช้างเต็มเลย
พี่ช้างทำอะไร
<laughs> ดูสินาทีพี่ช้างเต็มเลยอะลูก
พี่ช้างทำอะไร
พี่ช้างกินอะไรน่ะนาที
พี่ช้างกินหญ้า
พี่ช้างกินหญ้า แล้วหนูล่ะ แล้วหนูล่ะ หนูทำอะไร
หนูกี่ช้าง
หนูขี่ช้าง เห็นไหม
พี่ช้างทำอะไรพี่ช้างสั่งไง
พี่ช้างก็กินหญ้า
พี่ช้างสั่งไง
พี่ช้างกินหญ้าใช่ไหม
พี่ช้างสั่งนะ
พี่ช้างสั่งน้ำมูกด้วยเหรอ <laughs> พี่ช้างสั่งน้ำมูกเหรอเมื่อกี้อะ อย่าลืมแวะมาเที่ยวกันนะคะ มองช้างคาเฟ่ พัทยาชลบุรีค่ะ <laughs> นาทีครับ ถึงยัง
ถึงแล้ว
สนุกไหมลูก
ไม่สนุก
สนุกไหมครับ
ไม่สนุก
อ้าวทำไมไม่สนุกล่ะ
หนูจะมาอีก
แล้วหนูจะมาอีก โอเค เดี๋ยวน้องทีจะจะมาอีกนะคะน้องทีเขาจะขี่อีกใช่ไหม นี่ไง คนรอขึ้นช้างเต็มเลย นาทีก็ยังอยู่บนพี่ช้างอยู่เลยเนี่ย เหงื่อแตกด้วยแต่น้องนาทีครั้งนี้เก่งมาก
นั่งดูช้าก่อนไหมนั่งดูช้าก่อนไหม
ได้ได้เดี๋ยวแม่ให้นั่งดูช้างก่อนนะคะ เพราะนาทีเขาแบบว่า เอฟ ซี มากเลย เขาชอบช้างมากๆนะคะ วันนี้ก็ อ่าโอเค วันนี้ก็ถือว่า เป็นไงวันนี้ สนุกไหมครับ สนุกเนอะ
ไหม
เดี๋ยวเราจะลงจากช้างกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง โอเค
ให้รางวัลน้องได้
ไปเอาให้น้อง เอาให้น้อง
เอาให้น้องก่อนให้น้องก่อน
เอาให้น้องเร็ว
เอาให้น้องลูกไปเอาให้น้อง
เอาให้น้องเลย
เอาให้น้องเลยลูกให้น้องเลย
อ่าเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่ช่วย เดี๋ยวแม่ช่วย
<laughs>
ตอนนั้นที่เอารางวัลให้น้องนะคะ บ๊ายบายกระถินด้วยกระถิน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เสียงอะไร
โอเค เสียงพี่ช้าง เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างไปดูช้างกันอีกรอบหนึ่งโอเคไหมระวังครับ ระวังครับ เดี๋ยวให้ป๊าป๊า เดี๋ยวให้ป๊าป๊าช่วย
เราไปดูชูโชว์ช้างกันอีก
นาทีพี่ควาย
มาจับมือพ่อจับมือพ่อ
จับมือแม่
จับมือแม่ด้วยอ่ะ
มาจับมือแม่ด้วย
ค่อยๆลงนะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อุ้ย
โอ๊ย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 เก่งมากเลยอ่ะนาที วันนี้สุดยอดมาก
หลับ
เพราะว่าเขาชอบช้าง เขาก็เลยแอค อ่า วันนี้เขาก็เลย complete แล้ว เรียบร้อย
อันนี้คืออะไร
ไปเลย
อันนี้คืออะไร
โอ้โห
อันนี้คืออะไร
อู้นี่งูไง
หมูหมูหมูเอาไหมจับหมู
เขา
ตอนแรกเราว่าจะขี่ตัวงายาวแต่ว่า
อ่ะนาทีไปจับดูดิ
นักท่องเที่ยวก็ขี่ไปก่อนนะครับขี่ไปก่อน
นาทีจับไหม อุ้ยนาทีกล้าจับงูด้วยอ่ะนาที
จับไหมลูก
นาทีลองจับดูอ่ะลองจับดู
จับได้ลูกเห็นไหมน้องน่ารักไหม
เอ อ นาทีเก่งมากอ่ะ
เห็นไหมเออน้องน่ารักมากเลย
เฮ้ยนาที
กมูกมู
เนี่ยเนี่ยจับเลย
ระวังนะ
โอ้
นี่
จับไปลูกจับ
มีงูด้วย แล้วน้องเมื่อกี้น้องนาทีเขาก็จับงูด้วยเก่งมากเลยอ่ะ นี
เอา
่
เฮ้
ลูกงู อีกทีนึงอีกทีนึง
จับได้จะไม่พ่อจับได
เอ อ
้
จับได้จับได้
อุ้มไหมอุ้มพี่งูไหม
อุ้มปะ
ไม่อู้
ไม่อุ้ม ไม่อุ้ม ไม่อุ้ม
นี่ไง
นาทีจับดูโอ้ นาทีสัมผัสงูด้วยอ่ะ เก่งมากเลย
โอ้โห
นาทีมันสุดยอดจริงๆเลย
นี่ไง นี่ไงตัวนี้นี่จับตรงนี้แล้วลูก
เก่งมากครับ เป็นไงบ้างลูก มันแข็งหรือนิ่ม แข็งหรือนิ่ม
มันนิ่ม
นิ่ม อ่ะน้องปล่อยก่อน
มันนี่คืออะไร
อ่ะ อันนี้คืออะไรล่ะ
หมู
งู
งู
อ่ะ
กวางไงลูกกวาง
นาทีเจอกวางแล้ว
โหกวาง
นาทีไหนกวางมาทำท่าแบบไหนอะ
กวางทำตา
ไหนทำแบบไหนนะ
ค่ะค่ะ
แบบนั้นเหรอ
ดัง ดัง
นี่นะคะ เขาก็มีกวางด้วย เห็นไหม เต็มเลยนู่นตัวอะไรอะน้องนาที
ไม่มีขาแต่มันไม่มีเข่ามันนะลูก
โอ้ใช่เข่ามันยัง้ไม่มีลูกเข่ามันตัวมันยังตัวยังเล็กครับก็เลยเข่ายังไม่มา
โอ เขามันยังไม่งอกเลย
อันนี้เป็นอะไรลูกแพะ
นู่นตัวอะไรน่ะ แพะตัวเล็กน่ารัก
แพะ
แพะ
<laughs> เดี๋ยวหนูลื่นนะครับ ระวังด้วยลูก
เดี๋ยวรีบ
อ่ะน้องนาทีไปอยู่ร่มๆหน่อยนะ
อ่า
อันนี้ก็เราลงจากช้างมานะคะ ก็มีสัตว์เนาะเต็มเลยบริเวณโดยรอบ เดี๋ยวเราจะพาน้องนาทีเข้าไปข้างในนะคะ เข้าไปชมข้างใน ข้างในมีโชว์ด้วย
อ่าเดี๋ยวเราไปเดินชมข้างในกันดีกว่า
นาที
ทางนู้นดีกว่าไป
นู่นต้องวนเข้าทางนู้นนะป๊า
อ๋อไปวนไปดู
แต่น้องนาทีวนไป
ควายตัวไหน
โอ้สัตว์เต็มเลย โอ้ นี่มีนกกระจอกด้วยอ่ะ มีนกกระจอกเทศด้วยนาที นี่พี่ควาย
เฮ้ยพี่ควาย
มีควายด้วยนาทีอย่า
เขา
เออมาจับเข่าดิจับเข่าดิ
เข้าไปนะลูก เดี๋ยวหนูแฉะแฉะอีกนะ
เฮ้ยมาจับเข่าพี่ควายหน่อยสิ
นี่
โอ้พี่ควาย จับไหมมาจับเข่ามา
จับไหม นาทีจับไหนพี่ควายทำแบบไหน
มาดิ
ไหนแบบไหนอะ
<laughs>
มันนอนเดือนนั้น
พี่ควายทำแบบไหนคะ
สีอะไรตัวนี้สีอะไร
อันตัวนี้สีขาวตัวนี้คือควายเผือก
ตัวนี้สีสีขาวสีเผือกลูก
เผือก
ใช่แล้ว
ใช่ มีควายน้องควายเผือกนะคะ แล้วก็นี่ พี่ควายตัวนี้ ว้า
แจะเลย
วน่ารักนะ
โอ้มันเลอะเลย น้องอย่าเหยียบน้ำสิลูกน้องอย่าเหยียบน้ำเดี๋ยวเข้ารองเท้า
น้องนาที ไปเราเข้าไปต่อกัน อ้าว นี่นาทีนาทีเจอกระถินอีกแล้วเนี่ย
นี่ <laughs>
น่ารัก นาที เห็นไหม
เห็นไหม
เห็น
นี่ไง
เมื่อกี้นาทีนั่งกระถินใช่ไหม
กระถิน
พี่ช้างชื่อกระถินนะ
ไป
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน
นี่นี่พี่งัวพี่ควายจับดิ
ไม่มอง
อ่ะนาทีเดินตามพี่ช้างไปเร็ว
ไปไปไป
จะไปไหน
ๆตามเข้าไปข้างในกัน
ตามเข้าไปข้างในกันเลยลูก
ไปจับ
ไปเลย
ไปม้า
ขี่ม้าเหรอลูก
นะคะ โดยรอบนี่มีม้าด้วยนะ
ม้าด้วย
มีม้าด้วยอยู่ตรงนี้ น้องนาทีเดินตามช้างไปแล้ว น้องนาทีเขาเดินตามช้างไปแล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในละ
ไปดูโชว์เดี๋ยวเราไปดูโชว์กัน
น้องทีครับ
ทางนี้ลูกทางนี้ลูก
โชว์
นี่ทางนี้จ้ะ
ด็อกโชว์
ใช่ไปดูซิมีอะไรบ้าง
โชว์
ดูพี่ช้างโชว์ไงลูกพี่ช้างโชว์
โอ้ ย วันนี้น้องนาทีเขาค่อนข้างฟิตมาก
ด็อกโชว์ ด็อกโชว์
น้องหนูน้องหนูทางนี้ครับ
ด็อกโชว์
อ่า นาทีเข้าไป
ด็อกโชว์
ข้างในแล้ว
ไป
ด็อกโชว์
นี่นะคะ มองช้างคาเฟ่นะ อ่า อันนี้เราก็จะเข้าไปโซนคาเฟ่นะคะ เดี๋ยวให้น้องนาทีเข้าไป
ข้างใน
ข้างในกัน
มาลูกมาระวังระวัง มาจับมือป้า ขึ้นไปเลยโอ้ประตูเปิดแล้ว
ขึ้นไปเลย
ประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้วอึ๊บ อึ๊บไป
อึ๊บ อ่า นี่เป็นโซนคาเฟ่ของเขานะคะ
อ่าตอนนี้น้องนาทีก็นั่งรอรอน้ำนะครับเพราะหมามีไปสั่งน้ำให้แล้วเมื่อกี้ แต่ว่าต้อง
มามีก็ไปตักน้ำนะคะ ก็คือเราเราต้องซื้อน้ำเพื่อที่จะเอา เหมือนจะเป็นไม่แน่ใจว่าเป็นตัวปั๊มหรือเปล่า เพื่อปั๊มเข้าไปดูโชว์ข้างในนะคะ ก็เลยต้องซื้อน้ำคนละหนึ่งแก้ว ตอนนี้เราก็ซื้อแล้วเรียบร้อยสองแก้วค่ะ เดี๋ยวให้น้องนาทีนั่งรอน้ำก่อนนะคะ เพราะว่าคนข้างในคาเฟ่เยอะมาก
เยอะมากเลยนะครับ
เรากินน้ำ
ตอนนี้ นั่งรอก็